นวัตกรรมอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ นวัตกรรมต้องนำมาซึ่งการมูด้วย เช่นน้ำหอม ใช้แล้วหอมนี่คือคุณสมบัติแรก น้ำหอมใช้แล้วหอม น้ำหอมใช้แล้วมีเสน่ห์ น้ำหอมใช้แล้วแบบว่านะ ใช้แทนดอกไม้ธูปเทียนทุกคน น้ำหอมก็คือน้ำหอม น้ำหอมก็คือน้ำหอม แต่ใช้แทนดอกไม้ธูปเทียนนะคะน้ำหอมมี3กลิ่นกลิ่นกุหลาบ กลิ่นซากุระและ กลิ่นดอกบัวบัวหลวง น้ำหอมคือน้ำหอม แต่น้ำหอมเราไม่มีแอลกอฮอล์จึงสามารถเอาไปใช้ทั่วไปได้เอาไปใช้ที่วัดที่สถานปฏิบัติธรรม ที่ไหนก็ได้เพราะเราไม่มีแอลกอฮอล์ที่ทำให้เกิดการ ไปรังควานเขาหรือบางคนแพ้แอลกอฮอล์ มันไปรบกวนประสาท เขาหลายๆส่วน เราจึงไม่ใช้แอลกอฮอล์เลย เห็นไหมทุกคนเราไม่ใช้แอลกอฮอล์เลย แล้วเราใช้แทนดอกไม้ธูปเทียนเพราะธูปกับเทียนไฟอันตรายธูปมีควันมันจะทำให้ไปรบกวนคนที่เขาแพ้ คุณเห็นอะไรไหมว่ามัน นวัตกรรมต่างๆอ่ะมันแฝงเข้าไปในความมูด้วยเลยโดยที่ถ้าไม่ยกขึ้นมาคุณก็ไม่รู้ถ้าครูไม่พูดคุณก็จะไม่รู้เลยเห็นอะไรไหมคะ เหมือนกันทำไมใครใช้ลิปเบอร์444เมื่อไหร่ที่ใช้เบอร์44ใช้ปุ๊บ ปังมาก อย่างวันนี้วันหวยออก สีแดงต้องมาเพราะสีแดงเป็นสีเรียกทรัพย์ เพราะฉะนั้นบางคนก็เชื่อว่าทาปากแดงโอ้ยฉันถูกหวยแน่นอนฉันถูกหวยแน่นอนฉันถูกลอตเตอรี่แน่นอนฉันอะไรแบบนี้ค่ะก็เรียกว่าวาจาประกาศสิทธิ์ไปอีกเห็นไหมคะนี่แหละค่ะทุกคนครูกำลังจะมาบอกคุณว่าทุกวันนี้นะคะนวัตกรรมอย่างเดียวไม่พองานวิจัยอย่างเดียวไม่พอนวัตกรรมมูต้องมาแล้วทุกวันนี้มูไม่ปกติต้องเป็นนวัตกรรมมู ถ้าเมื่อก่อนมูปกติคืออะไรอ่ะมาดูกันระหว่างคำว่ามูปกติกับนวัตกรรมมู ทุกคนมูปกติก็คือการที่เราไปขอพรอย่างเช่นเราไปขอพรพระพิฆเนศ เราก็ไปสวดโอมศรีคเนสายานมหาหรือ บทเกี่ยวกับพระพิฆเนศถูกต้องไหมคะแล้วเราก็ขอพรขอสติปัญญาเป็นเลิศขอทรัพย์ในอดีตขอให้เราเป็นมหาเศรษฐีถูกต้องไหมคะ นั่นเรียกว่ามูปกติค่ะทุกคนมูปกติมาก แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนวัตกรรมมูล่ะคือยังไงนี่ไงทุกคน คุณต้องเอาน้ำหอมไปวนนะคะคุณต้องเอาน้ำหอมไปวนมือแทนธูปเทียนดอกไม้ คุณนำนวัตกรรมมามู คุณเห็นอะไรไหม ความต่างของมันคือ1ง่ายขึ้น2เฮ้ยอาจจะมีผลมากขึ้นก็ได้เพราะความหอมเทพชอบความหอม ทุกคนเห็นอะไรไหม ว่าความต่างของเขาแล้วทุกวันนี้ทุกคน ไม่ค่อยมีใครมูธรรมดา ไม่ค่อยมีใครไปขอธรรมดา ทุกคนก็จะไปมูแบบมากขึ้นอย่างเช่น ถ้าเป็นมหาเศรษฐี อย่างนี้จะสร้างอีกองค์นึงก็จะขอมาสร้างองค์ใกล้ๆหรือว่าอะไรแบบนี้ การมูมันมากขึ้น มันมีความต่างมากขึ้นมันมีการขอที่ไม่ได้บนบานนะคะทุกคนไม่ได้บนบานแต่มันเป็นการนวัตกรรมขึ้นมาค่ะเป็นแต่ถ้าใครชอบเรื่องมูเขาจะใส่ฟีลลิ่ง นะคะเขาจะใส่ฟีลลิ่งทุกคนก็ดูสิ ตั้งแต่เราทำน้ำหอมนพเก้ามา ในแบรนด์เรามีคนถูกรางวัลที่1เป็นตัวแทนของแม่การใช้น้ำหอมไปมูถูกรางวัลที่1 6 ล้านบาท มีคนถูกรางวัลที่2คือด็อกเตอร์เอ้ยไม่ใช่สิพี่นงพิชาติ ถูกรางวัลที่2กี่ใบไม่รู้3หรือ4ใบ คุณเห็นอะไรไหม มีถูกรางวัลที่3 4 5ล่าสุดทุกคน ครู ทีมคูเปิลใช่ไหมหรือทีมใครนะ ถูกรางวัลมา9งวดถูกหวย9งวด แล้วก็มีถูกหวย29เอ้ย19งวดหรือเท่าไหร่19ใช่ไหมมี9งวด แล้วมีเท่าไหร่อีกงวด ติดกัน แล้วล่าสุดมีคนมูน้ำหอมแล้วสามีเปย์8หลัก